อ่าสวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้ครับน้องปัทมาเที่ยวโฟบูตะคาเฟ่ อยู่นครนายกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างไป ก่อนอื่นเราไปคัดกรองเช็คอินเข้ากันก่อน อ่า ล้างมือก่อนเข้าครับอ่าต้องสแกนก่อนเข้าทุกครั้งครับ อ่าตอนนี้น้องปัทเข้ามาข้างในแล้วครับ นี่ครับน้องๆมาถึงน้องปัท สนามเด็กเล่นก่อนเลยขั้นแรก ครับมาแล้วเด็กไม่เกินห้าขวบครับน้องปัท ยังไม่สี่ขวบนะครับ แต่ตัวโตเหลือเกิน เอาสไลด์ เอาลื่นเอาบืดเอาบืด บืด <laughs> นี่น้องปัทเล่นบ่อบอล <laughs> อ้าวบอลลอก <laughs> สนุกเขาเลยครับ อืม
แบบธรรมชาติ
อันนี้น้องปัท เลี้ยงม้ายูนิคอร์นแล้ว นี่ธรรมชาติครับ มีน้ำตกด้วย ที่นี่เป็นคาเฟ่ออกแนวธรรมชาตินะครับน้องๆอ่า อ่านี่ถ่ายให้ดูกว้างๆครับ โอ้มีลำธารด้วยนี่ โอ้
บ้านไม้
ธารไม้เหรอ นี่ครับบัตรนี่ผักสวนครัวด้วยนี่ขวามือนี่
เข้าได้
นี่ผักสวนครัวต้นอะไรอ่ะ ไม่ได้ลูก ไปดูดิเดี๋ยว
เข้าฝั่งนู้น
อ่าไปเลยน้องปัทลอดอุโมงค์แล้ว โอ้ โหน้องปัทกี่ตัวน่ะ
นับซิมีลูกไหมมีไก่ด้วย เฮ้ยมันมีลูกควายด้วย มีไก่ด้วย มีเป็ดด้วย
นี่มีไก่มีเป็ดด้วยเนี่ย
ของจริงเปล่า
ของจริงป่ะดูสิ
เฮ้ยป้านมีลูกควายด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวภาษาอังกฤษว่าไงครับ
บ้ามาดูก่อน
<laughs>
ไอ้ตัวนี้เป็น
โอ
นี่
้
ไอ้นี่เป็นลูกเลยน่ารักอะตัวจะ
โหเยอะเลยควาย
เฮ้ยตัวนี้เป็นพ่อมัน
แต่พ่อมันอ่ะ
ไหนแม่มัน
นี่แม่มันอยู่นี่
อ่ะไปไปดูที่มีอะไรไปต่อ
แม่ ตัวนั้นใช่ตัวจริงป่ะน่ะ
ใช่
ใช่ตัวจริงเหรอ
ว่าขยับได้
น้องปัดเนี่ยจำได้ไหมที่แม่เคยบอกว่าหุ่นไล่กา
นี่หุ่นไล่กา
ทำเหมือนคนอ่ะ ฟางอ่ะไล่กาทำเหมือนคนแล้วเวลานกมันมานึกว่าคนมันก็จะหนีอ่ะ
ได้ค่ะ
จะออกแนวธรรมชาตินะครับน้องๆที่นี่
ตอนมีน้ำพุด้วย
นี่มีบึงน้ำด้วย อ่าอะไรลำบากไปนู่นแล้วอ่า นี่น้ำปลาเข้าศาลาแล้วนะครับนี่ นี่น้องปัดน้องปัดมียอยกปลาด้วยไปดูสิ
เคยเห็นเปล่ายกปลาดิลองยกปลาดิยกได้ไหม
เคยเห็นยอยกปลาไหมนี่นี่แม่ยกแล้วอ่ะยกอ่ะยก อือ อ่ะยกดูสิได้ปลาไหมเอาช่วยแม่ดึงเอาช่วยแม่ดึง เอายกขึ้นมาเลยเอาช่วยแม่ดึง
ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้ไหมมีปลาไหม โหปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียน
โหน้องๆน้องๆรู้จักไหมครับยอยอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุปกรณ์หาปลาโบราณ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่าน้องปัดสงสัยแล้วเจออะไรอีกอะ เจออะไรครับ
รถอะไรอ่ะ
รถอะไร
ทำไมมันอยู่ในน้ำอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยขี่ได้ปะ
นี
จักร่ยานน้ำ เคย
ฮะ
นึกว่ามัน
ปล่อยแม่ นี่ครับตอนนี้กำลังเดินไปมีสะพานไปกลางนาด้วย ตอนนี้น้องปัดเหนื่อยครับน้องปัดนั่งพักอยู่เดี๋ยวพ่อพาเที่ยวก่อน นี่ ตรงนี้เป็นทางเดินที่จะลงไปในในกลางนานะครับน้องๆอ่ะไปดูกัน โอ้บรรยากาศดีมากครับ นี่ ข้าวกำลังตั้งท้องเลย นี่ส่วนตรงนี้มีจักรยานให้เช่าขี่รอบนาด้วยนะครับคันละสิบบาท อ่า นู่นจะขี่อ้อมนาไปนู่นเลย นี่ส่วนตรงนี้น้องปัทมาที่ เป็นสถานที่นั่งเล่นครับเป็นลานน้ำพุ
โอ้ มีคนด้วยนะใช่คนไหม่อ่ะ
นี สวยมากครับเป็นลาน ลานนั่งเล่นน้องปัทกำลังเดินไปดู คนตกปลา
ก็สงสัยว่าจะไปดูหน้า
อ่ะไปครับไปชวนเพื่อนๆไป
เพื่อนเราไปดูหน้าคนตกปลากันดีกว่า เฮ้ยปลาตัวเบลอเลย เขาตกปลาได้ตัวเบลอเลยโอ้นี่ปลา ปลาดูดิปลาตัวเบลอเลย
โอ้ไปครับไปตอนนี้ผ่าผ่าข้ามสะพาน น้ำใสมากอ่ะบอกเลย อ่าน้องปัทเดินครับน้องปัทเดินอ๋อ สวยเลยทีเดียวครับ ธรรมชาติดีจริงๆ
เฮ้ย ไม่มีหน้าแล้ว ทำไมมันไม่มีหน้า
เป็นตัวอะไรมันไม่มีหน้าอ๋อเป็นหุ่นไล่กานี่เอง เป็นหุ่นไล่กา ระวังตกนะครับ นี่ไงนกนกนกนี่ไง โอ้ข้างบนเต็มเลยหนู เออไป อ่านี่ สุดแล้วนี่ศาลากลางน้ำ ตัวอะไรครับเนี่ย มีกี่ตัวครับ
สี่ตัวอ่า
อ่าไปน้องปัทธ์เข้าไปศาลากลางน้ำ
พออย่าเหยียบพื้นนะ
เออไปไป
ป่านเห็นสุ่มไก่ไหมป่าน ป่านเห็นสุ่มไก่
อากาศเย็นมากครับนี่ นี่เรากำลังเดินไปนาการ ไปตอนนี้น้องปัทธ์ลุยนาแล้ว นี่ทุ่งรวงทอง คนเยอะมากเลย ไป
ไม่ใช่
มานี่เนาะ
สายลม
อ๋อน้องปัทธ์มา เดี๋ยวบอกเพื่อนๆที่บรรยากาศเป็นไงครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับมา นี่ครับบอกห้ามทิ้งขยะลงนาข้าวเอาปัดทิ้งลงถังขยะเลย
เก่งแล้วนี่ป่านนี้ดอกอะไรรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
โชโคเหรอ
นู่นนู่นมีกระท่อมกาปลายนาด้วยนู่น นี่มีกิจกรรมเรือปั่นด้วยนะครับน้องๆกิจกรรมเยอะมาก นี่ ป่าตอนนี้น้องปัทธ์จะกลับไปนะครับเดี๋ยวกลับไปเล่นดกเดื่องที่หน้าทางเข้าก่อน
ร้อนเหรอ เฮ้ยอันนี้ลูกน้ำเต้า ลูกน้ำเต้าเวลามันแห้งแล้วมัน
ไปตอนนี้น้องปัดกำลังเดินไปข้างหน้าครับน้องปัดจะไปเล่นนกเหลือง
ตามเรามาตามเรามา
เออตามครับตามครับเพื่อนๆตามปัดมา
เจ้าให้เจ้าให้ตามมา
เราไปฝั่งนู้น
มาครับตอนนี้น้องปัดกำลังจะข้ามสะพานแล้ว
น้ำไหลแรง
โอ้นี่มี นี่มีน้ำตกไหลด้วย
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดเลยครับตอนนี้ปัดออกมาเล่นข้างหน้าน้องปัดจะเล่นกับนกเหลือง มีองุ่นด้วย
ว้าวเหรอ
นี่ตอนนี้ปัดออกมาเล่น เล่นไม้โยก
โอ้ยน่าทิมเลยโอ้ยน่าทิม
นี่น้องปัดกำลังเล่นนกเหลืองกับคุณแม่ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับน้องปัดมาเที่ยวที่โฟบูตะคาเฟ่นครนายกนะครับ สำหรับเส้นทางการมาเดี๋ยวพ่อจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้น้องปัดจะต้องลาไปก่อนฝากติดตามช่องและกด subscribe ให้น้องปัดด้วยนะครับ ไปกลับบ้านครับบ๊ายบายเพื่อนๆเลย บ๊ายบายอยากการ์ตูนแคท